ชอบตัวละครในวรรณคดีไทยตัวใด
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะเหตุใด
กับกิจกรรมของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะคือกิจกรรมวันภาษาไทย
ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ วรรณคดีไทยมีหลายเรื่องจะต่อ แล้วนะครับตลอดจน
รำลึกปราชญ์สุนทรภู่ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งก็มีหลายกิจกรรมให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ
มีตัวละครที่หลากหลายแบบทั้งดีร้ายสวยหรือหล่อ คำถามคือ
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
คุณชื่นชอบตัวละครในวรรณคดีไทยตัวใดและเพราะเหตุผลใดครับ
แถว3นะคะ แค่นี้เหรอทุกคนคะสวัสดีค่ะ และหมายเลข10ห้องม.3/3ค่ะ หมายเลข12ห้องม.4/2ค่ะ เรียนผู้รักษาการแทนรองผู้อำนวยการ ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ทางภาษา ถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า
รัตนโกสินทร์ตอนต้น ทั้งมีผลงานที่มีชื่อเสียงจาก
ข้าสามารถพานางมาหาท่านได้ แต่ข้าไม่สามารถบังคับใจนางให้รักท่านได้หรอก
จริงหรือ อย่างน้อยแค่ข้าได้เห็นหน้าสวยๆของนางก็ยังดี ท่านช่วยพานางมาหาข้าหน่อยสิ
คุณหญิงเจ้าค่ะคุณหญิงเจ้าค่ะข้ามีเรื่องแซ่บจะมาเล่าเจ้าค่ะ ผ่านด้วยค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุพรรณบัวแย้มหัวหน้าฝ่ายเสนอ วันนี้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
มันแพร่หลายมากขึ้นค่ะ มนุษย์ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนในวันนี้ก็ได้แต่งหน้าทำผมมาใช่ไหมคะ
ใช้ความสามารถในการสอบเข้าไปค่ะแต่ที่ต้องมีการสอบสัมภาษณ์นะคะ เพราะทุกคนมีความสามารถอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน
วิชาคือโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้นักเรียนประสบเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้
เรามาดูกันนะครับว่าที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพื่อชาว LGBTQ+ อย่างไรบ้าง
โรงเรียนแถมสถานที่เกิดเหตุยังเกิดในโรงเรียนอีกนะคะ
สวัสดีครับผมภูมิประทับเหตุผล เป็นผู้ดำเนินการในการประกวดการแข่งขัน
เด็กๆมาข้างหน้าเลยลูกมาข้างหน้าเลย ให้คนเห็นหน้ากันชัดๆนะคะ เข้ามาข้างหน้าหน่อยค่ะ
นี่นะครับก็เป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิรพันธ์คุณกุลเป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ค่ะ ในเวอร์ชันที่สวย เลิศ เชิด หยิ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิทย์อำนวย เลขที่ 33 ม.1/2 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรวรรณ นิเกิด เป็นตัวแทนมาจากห้อง ชั้นม.2/1 ค่ะ
ขออนุญาตครับวิกมันไม่ไหวจริงๆครับ
ชายเตชินศิริรักษ์นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2/3ค่ะ
ทั้งสองขอให้ทรงทาช่วยเชิงอาวุธให้ ทรงทาจึงสอนและแสดงวิธีการสู้เสือให้ดู
ครับผมชื่อเด็กชายวิบูลย์ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำอยู่มัธยมศึกษาที่3/2ครับ
ข้า มีนามว่าชัยเสก แล้วก็ข้าวันนี้ข้ามากับดาบคู่ใจ
โอ้เจ้าแม่วันทองเธอช่างงามเหมือนในละคร อยากให้มาปรองดอง
ซึ่งคำถามนะครับก็เป็นแนวคำถามปลายเปิดนะครับ ให้น้องๆได้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ ก็คือการพูดค่ะ เพราะว่าการพูดเนี่ย มันจะพูดต่อหน้าทุกคนค่ะและ
คนคนเดียวครับ มันมีหัวใจเดียวครับ มันจำเป็นต้องรักคนคนเดียว
ซึ่งใน คำถามนี้นะคะดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะทุกคนสามารถพูดอะไรก็ได้
ก็ ในความคิดนั้นก็คือมันสุภาพแล้ว
ภาษาไทยได้ดังไปทั่วโลกนะครับตอนนี้ที่ติดท็อปมากที่สุดก็คือภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลกที่เขาบอกมาของชาวต่างชาติทุกคนครับ
คำนั้นมัน มีความหมายเดิมเป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่แล้วมันใช้เดียวเดียว
ขอแสดงความยินดีกับทีม ตลกแต่ไม่ตลอดรักเธอตลอด ไม่ตลกค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประจำปีการศึกษา 2566 I don't care I have มรดกค่ะ นะคะเอาละค่ะ และรางวัลชนะเลิศในปีนี้ 3/2
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ รำลึกปราชญ์สุนทรภู่ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ เด็กๆ สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะสำหรับปีหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จะมีกิจกรรมอะไรมานำเสนอ และเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านอีกนั้น เดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวสารกันนะคะ สวัสดีค่ะ